สวัสดีกันอีกคลิปครับพี่น้องครับผม วันนี้งานทอยครับงานทอย เทอัดเทอัดครับ มักครับพี่น้องงานทอย วิ่งกันสามคันครับตะเปดเผาขาดไปแล้วครับให้มาขับรถไถ ไหนพ่อลุง ว่าเอาไว้บอกว่า อย่าเขามาไกลไกลเด้อ จงไว้พุ่น เออ ยายหน่อยเราสั่งความไว้ว่า อย่าเขามาไกลไกลเด้อท่านมันสิพังของพ่อยีแดงเด้อท่าน <laughs>
จักรถ
ฮะ บ่ฮู้ครับแล้วว่าเอาไปนี่จนเบิดดินทางนี้แล้วท่าน
แต่เดียวตัวไหนสองร้อยติ
ฮะ ครับผม สองร้อย
ถึงแล้ว
ฮะ
แล้วอ่ะ
ขึ้นตามน้ำมันนะ มีคอมเมนต์มาครับผม เมื่อตอนคลิปก่อนหน้านี้ครับ มีคน เม้นต์มาถามว่า แล้ว พวกที่ ลอกนา ลอกนาแล้วลอกนาลึกนะครับแล้วดินแดนติดกันนะครับกับ กับนาข้างๆครับผม มีความผิดไหมนะครับ นี่ครับสมมติว่าอย่างนี้ครับผม นี่นานาแปลงเจ้าของอีกคนนะครับนี่นาแปลงเจ้า เจ้าของที่เราลอกนาอยู่นะครับ สมมติว่านาแปลงนี้เขาลอกลึกๆนะครับเขาลอกลึก เพราะว่า ทางโน้นมันต่ำอย่างนี้ครับผมน้ำมันไม่อยู่อย่างนี้ครับน้ำมันไม่อยู่เขาก็เลยลอกนาลงลึกนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำเนี่ยมันอยู่นะครับ มันมีน้ำ น้ำมันอยู่นาครับ เขาก็เลยมาลอกลงนะครับทีนี้มาลอกลงแล้วทีนี้ ทำให้นาข้างๆนะครับนาที่อยู่ข้างบนนี่ ยิ่งยิ่งยิ่งแห้งเข้าไปใหญ่นะครับผม หน้าข้างบนนี่ก็เลยได้รับความเดือดร้อนว่า น้ำมาอยู่หน้าครับ มันมาอยู่ทงมีเบิดจังซี่ครับ หน้าตรงนี้ผิดบ่จังซี่นะครับ มันไม่ผิดครับผมไม่ผิดนะครับ ไม่ใช่ความผิดของเขานะครับผม ก็คือคนเฮานี่ต่างกับ ขออย่างเดียวครับบ่ให้ขุด ใกล้นาเขาจนเกินไปนะครับจนว่าเฮ็ดให้ ดินพังลงมานะครับบ่ให้นาคนอื่นพังลงมาครับ ไม่ผิดครับผม เป็นเรื่องของหน้าที่ของนาอีก ข้างกันนะครับที่จะเฮ็ดให้มันอยู่น้ำนะครับเป็นวิธีของเพิ่นนะครับ เพราะว่าทุกคนต่างก็ดิ้นรนหาวิธีที่จะเฮ็ดปรับแปลงนาเจ้าของอยู่แล้วนะครับเพื่อสิให้นาเจ้าของได้ผลผลิตที่ดีนะครับ อืม ถ้าคุณอยากให้น้ำอยู่นาคุณก็ต้องลอกคือกันนะครับต้องลอกคือกันอันนี้เราไม่ได้พูดเข้าข้างในเรียกว่าเป็น อ่า พูดให้ตัวเองเป็นรถขุดเนี่ยให้ตัวเองมีงานทำเยอะอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผมนี่พูดถึงหลักความเป็นจริงนะครับ อืม มันมีคนถามมาครับมีคนเม้นต์มานะครับบอกว่า เอ่อมันผิดไหมนะครับคนที่ลอกนาลงลึกเนี่ยครับแล้วมันก็มีคน มาพูดนะครับว่า อ่า คนที่ ทำนาอยู่ข้างๆนะครับ เขาทำนาทุกปีทุกปีแล้วได้ข้าวนะครับคนที่ นาข้างๆกันมาขุดลอกลงลึกนะครับทำให้นาเขาแล้งนะครับนาข้างๆเนี่ยเขาแล้งก็เลยเดือดร้อนนะครับจะมาฟ้องเอาเรื่องคนที่ อ่าเขามาลอกนาลงลึกอย่างนี้ครับอืม มันก็ไม่ได้ครับผมไม่ได้ครับพี่น้องบ่ได้เด้อครับเด้อ ฟ้องเขาบ่ได้ครับเพราะเขาเฮ็ดอยู่ในนาเขานี่เขาถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ไม่ผิดอะไรครับผมไม่ผิดอะไร ในกฎหมายครับก็คือ ถ้าขุดลึกไม่เกินสามเมตรครับไม่ต้องขออนุญาตนะครับ มีคน ที่เรียกว่า หัว หัวแบบอยากหาความผิดให้ผู้อื่นจั่งซี้นะพี่น้องอะ มาเว้าให้นะครับบอกว่า ได้ขออนุญาตอบต.บ่ได้ขออนุญาตอันนั้นอันนี้บ่จั่งซี้นะครับ จริงแล้วกฎหมายนี่ครับเพิ่นบ่ผิดเด้อครับไม่ผิดนะครับถ้าเราไม่ขุดลึกเกินสามเมตรนะครับ ขุดลึกไม่เกินสามเมตรไม่ต้องขออนุญาตนะครับ หรือว่า ถ้าคุณจะขุดลึกเกินสามเมตรขุดห้าเมตร ขุดอยู่ในนาของคุณต้องขออนุญาตไหม เออบ่ขอก็ได้เด้พี่น้อง ไปลอยขุดโลดเนาะมันสิยากหยัง <laughs> แม่นบ่ บ่ต้องขอก็ได้นะครับแล้วก็บ่ต้อง ไปนั่นนะครับ ขุดอยู่ในนาเรานะครับบ่มีคนได้รับความเสียหายนี่ บ่ผิดครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราถ้าเรามาขุดอย่างนี้ครับผมเรามาขุด ข้างๆนาคนอื่นอย่างนี้ครับแล้วเราไม่ได้เว้นเอาไว้นะครับไม่ได้เว้นเอาไว้ เนี่ยครับขุดอย่างนี้ครับสมมติว่านาแปลงอื่นอย่างนี้มาขุดอย่างนี้ ไม่ได้เว้นไว้เยอะครับขุดลึกลึกเกินไปครับลึกมากนะครับลึกสักห้าเมตรอย่างนี้ครับ แล้วเกิดนาข้างๆนี้ครับพังทลายลงมานะครับพังทลายลงมา ดินมันวืกเข้ามาหน้าเพิ่นจังซี่ครับ เพิ่นไปร้องเรียนนะครับเพิ่นไปร้องเรียนไปฟ้องร้องเอา ค่าเสียหายนะครับคุณก็ต้องได้มาถมให้เพิ่นนะครับ ต้องได้มาเฮ็ดให้ให้เพิ่นครับอันนั้นผิดครับ แต่สมมติว่านาข้างๆเขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรครับไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยนะครับไม่ได้ ผิดอะไรเลยไม่ได้ เดือดร้อนอะไรครับไม่อยู่เหมือนเดิมครับก็คือนาก็แดนก็อยู่เหมือนเดิมไม่ได้พังไม่ได้ทลายอะไร ก็ไม่ผิดนะครับไม่มีคนมา ก็พูดง่ายๆก็คือถ้าไม่มีคนเรียกร้องนะครับไม่มีคนเรียกร้องก็ไม่มีมูลความผิดนะครับ ถ้าไม่มีคนร้องเรียนครับถ้าไม่มีคนร้องเรียนก็คือไม่ผิดนะครับ ถ้ามีคนร้องเรียนก็คือผิดครับ อ่า เขาก็จะหา ใบอนุญาตในการขุดนะครับว่าคุณนี่ได้รับอนุญาตไหม ขุดลึกเกินสามเมตรเนี่ยครับเขาก็จะหาครับทีนี้ ถ้าเราไม่มีให้เขาเราก็ผิดครับ อืมเราก็ผิด ความผิดพวกนี้ก็แค่ ปรับครับพี่น้องบ่ฮู้ว่าปรับเท่าใดบ่ฮู้ว่าปรับเท่าใด บ่ฮู้ว่านั่นเท่าใดครับ ขับรถ หลายมื้อเติบแล้วเดะอานนท์นี่ยังบ่ทันฉลาดเลยครับยังบ่ทันฉลาดเลย มันสิหลีกหม้องลมไปจั่งใด งานทอยครับผม ขุดงาน ลอกนาครับ ลอกตรงนี้ไปถมข้างหน้าครับ ทำที่ปลูกบ้านครับ งานทอยสามคันนะครับกะว่าจะให้สัก สองร้อยเที่ยวครับวันนี้ครับ <laughs> ได้อยู่แล้วพี่น้องสองร้อยเที่ยวนะครับถ้าตักแบบนี้นะครับแต่ละมื้อ แล่นได้แบบนี้ครับ ร้อยกว่าสองร้อยนี่ ได้ครับ
ได้อยู่เป็น
คันมันสองคันนี่บ่ทัน
คันหลาบ่มีสี่คันมันแหย่กันบ่มีหม้องช่วยเลย สามคันพอดี ดีเฮ็ดดีเฮ็ดดี